ครับสวัสดีครับ เมื่อรถออฟโรดของเด็กๆในบ้านมีปัญหา เปิดแล้วไม่วิ่งเลยฮะ ทำไงล่ะครับร้องไห้วิ่งมาครับ <laughs> เราก็มาช่วยดูกัน มาดูขั้นตอนการแกะกันเลยครับ นี่เป็นแบตเตอรี่ นี่เป็นมอเตอร์เนาะเป็นมอเตอร์ไฟกระแสตรงครับ ข้างในมีเท่านี้นี่เป็นตัวชาร์จ กลไกข้างในมัน จะเป็นการขับเคลื่อนแบบล้อเดียว เคลื่อนล้อนี้ ไม่ได้ยินเสียงล้อนี้จะเป็นตัวฟรีครับ เราต้องมาเช็คดูว่า เราเปิดไฟแล้วทำไมไฟไม่เข้า ถ้าตาม หลักการแล้วมันต้องถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออก ถอดข้างล่างออก ซึ่ง ไม่เอา ช้า สวิตช์ตัวนี้เสียหรือเปล่า เรามาดูกัน เห็นไหมฮะสวิตช์ตัวนี้มีปัญหา ถ้าเกิดเราใกล้ร้านอะไหล่พวกอิเล็กทรอนิกส์ ไปหาซื้อมาเปลี่ยนได้ตัวนี้เป็นสวิตช์ธรรมดาเลยครับเอารูปทรงที่ใกล้ๆกัน จะได้มายัดเข้าไปในรูนี้ได้เราก็มาลอง ดูว่าสวิตช์ตัวนี้มีปัญหาด้วยหรือเปล่า ทีนี้เราก็ยกไอ้นี่ข้างหนึ่งขึ้นมาดูว่าวิ่งไหม ไม่วิ่ง เป็นการเดินหน้าเนาะกลับหลังวิ่งไหม กลับหลังวิ่งครับ สรุปว่าสองอันนี้ ทีนี้เรามาดูการซ่อมเอาชั่วคราวไปก่อนให้เด็กน้อยพอได้เล่นไปก่อน ก็ ถอดออกมาทำความสะอาด ตัวนี้มันเป็นของที่ค่อนข้างบอบบางมันเป็นพลาสติกเรางัดได้ เอามาดูทีละอันกันครับ แกะออกข้างๆเลยครับระวังสปริง ระวังสปริงเด้งออก ข้างๆ แกะออก ไม่มีอะไรครับนี่มีเท่านี้เอง ครับ ตัวที่มีปัญหาคือตัวนี้เห็นไหม หน้าสัมผัสสกปรก ตัวนี้ แก้ปัญหาโดยการเอากระดาษทรายถูๆนิดตัวนี้ก็แกะได้เหมือนกัน ครับดูสังเกตว่าเป็นพลาสติก แกะเลย งัดออกมาเลย นี่ครับ ก็ หลักการเดียวกัน เป็นตัวนี้เป็นตัวกดให้มันแน่นเนาะ นี่ก็ นี่จะเป็น ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงหน้าทองขาว เห็นไหมครับเนี่ย นี่มีปัญหาตรงหน้าทองขาวเนาะ หน้าทองขาวจะสกปรกครับ เห็นไหม ก็เราก็ขัดนิดนึงหากระดาษทรายก่อน เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูแบบทั้งสองแบบ มีธุระจะไปเข้าตัวเมืองสุรินทร์อยู่ ก็เดี๋ยวจะไปหาซื้อมา สองอันเนี้ย ก็เอาขนาดไปเทียบแต่เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูก่อนมาแล้วกระดาษทรายครับอันเล็กๆพอดีไปหาเจอหลังเบาะรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> ใช้ตัวเท่านี้แหละยังไงเราก็ต้องฉีกออกอีกเพื่อให้มันเข้าพื้นที่ที่ได้
เราขัดแล้วเป็นรูนี่ ที่มันเป็นเหล็ก ไฟไม่วิ่ง ดูดีขึ้นนิดนึงครับขาวดำๆนี่แหละครับเป็นจุดที่ไฟไม่วิ่ง ถูแล้วมันขาวๆ เปื้อน นี่ค่อนข้างง่ายวิ่งเลยครับ นี่ด้วยเหมือนกัน จุดนิดเดียวเลย ถู ถูขาวนี่พอแล้วครับวิ่งวิ่ง ตามตรงกลางเราถู สวยงาม สวยงามมีออกไซด์เขม่า ดูดีนะครับเงา เอาแล้ว เน้นๆกันหน่อย ขัดมันมา ชั่วคราว
เดี๋ยวมานี่ ชิ้นส่วนมีเท่านี้ครับ เราก็ประกอบเข้าแล้วก็ประกอบเข้าตัวในตัวรถ จับอย่างนี้เนาะ วางไปเลย ดูมุมสีดำตุ่มสีดำให้ตรงกัน เข้าไปแล้วครับ ขอบตัวนี้ก่อนครับ ต้องเอาท่านี้ครับ นี่ครับ นี่ ใส่เข้าไป ต่อไปมาประกอบตัวที่สอง วางเข้าไป มันจะมีร่องเดือยตรงกลาง จุดที่เป็นคานเนาะไว้ตรงกลางครับ ไม่ยากไม่ยากนี่ก็เหมือนกันฮะ จับ ใส่เดือยตรงกลางครับ ท่านี้ดูทีเราใส่ท่านี้ดู ครับ ใส่ท่านี้ได้เห็นไหมเวลาใส่มันจะปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ได้ยินเสียงไหมครับ reverse backward ก็คือเดินหน้าถอยหลังแล้วก็ตรงกลางเนาะ เดี๋ยวเรามาวัดดู คือ ไอตัวเนี้ย ตรงกลางเนี่ยถ้าไล่วงจรดูเนี่ยมันจะไปทาง วิ่งไปหามอเตอร์แล้วก็สองอันเนี้ย สายมันจะไขว้กัน คือจะทำหน้าที่เปลี่ยนไฟเนาะถ้ากดไปทางนี้ปุ๊บ จากบวกมันก็จะเป็นลบถ้าวิ่งมาตรงนี้จากลบมันก็จะเป็นบวก เอาไว้ขั้วมอเตอร์เรามาลองเช็คดูว่ามันจะได้ไหม มันต้องได้เห็นไหมนี่ ถ้าเราหมุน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 มาฝั่งนี้เนาะ แล้วก็มาจับมิเตอร์ตัวนี้มันคู่นี้จะติด คู่นี้จะติดครับ คู่นี้จะไม่ติด เดี๋ยวเราฝั่งนี้คืน เห็นไหมฮะนี่ ก็สลับทางหมุนละเรากดสลับก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นการเช็คสวิตช์ ครับ นี่ฮะ อันนี้ใช้ได้ ถ้าเกิดเราประกอบเข้าไปก็ใช้ได้เลย เนาะ แต่มันจะไม่ค่อยทนก็คือเอาง่ายๆก็คือได้สัปดาห์หนึ่งได้เดือนหนึ่งฮะ เดี๋ยวลองดูครับอันนี้เป็น เอาไว้ซ่อม แบบชั่วครั้งชั่วคราวนะมาใส่ดู เสร็จแล้วเราก็ประกอบ นี่เราก็ประกอบเลย ดูอันนี้ให้ตรง กับรูนี้แค่นั้น ลองดูครับ ไฟมาแล้วครับ ลองเดินหน้าดู เดินหน้าได้แล้วครับ ลองถอยหลังดู ถอยหลังได้ครับเจ้าของรถมาแล้วครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ ครับ โอ้ไม่ทันได้รีวิวอะไรแล้วครับจะไปแล้วครับชีวิตบ้านเราเนาะ ไม่ต้อง ดิ้นรนอะไรเยอะครับวันหยุดเนาะ แจ็ค bye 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 จบด้วยคลิปนี้เท่านี้แหละครับ